มึงต้องการอะไร กูมองหน้า กูมีปัญหาอะไร มานี่
เพื่อนบ้านทะเลาะกันอย่างดุเดือดนะคะแถวย่านปทุมธานีสาเหตุก็อย่างที่เห็นน่ะก็คือมองหน้ากันไม่พอใจแล้วมันมีปัญหาเก่าด้วยทะเลาะกันเรื่องรถเสียงดังบ้างนะคะแต่ล่าสุดคู่กรณีนะคะเพื่อนบ้านฝั่งนึงเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะย้ายออกต้นปีหน้าแล้วเพราะว่าไม่อยากให้เรื่องบานปลายแต่ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดกันก่อนค่ะ
มึงต้องการอะไร อะไรฮะ กูมองหน้า กูมีปัญหาอะไร มานี่ ไปไป
เนี่ยคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ที่ชายสองคนเขาตะโกนท้าทายกันก่อนนะคะจากเสียงจะได้ยินว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่พอใจที่ถูกมองหน้าก่อนที่จะเปิดศึกดวลหมัดกันกลางถนนอย่างดุเดือดจนเพื่อนบ้านหลังอื่นๆเนี่ยต้องมาช่วยกันห้ามศึกนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยตลาดชัชวาลตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีค่ะโดยเมื่อวานนี้คู่กรณีที่ใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำตาลคือนายชายค่ะเขาแจ้งความที่สภ.คูคตบอกข้อมูลกับทีมข่าวเบื้องต้นว่าปัญหาเนี่ยมันมาจากเรื่องของเสียงท่อรถบิ๊กไบค์ที่มันค่อนข้างเสียงดังส่วนนายสุริยาอยู่บำรุงอายุ ยี่สิบห้า ปีคนที่ใส่เสื้อสีดำแขนสั้นลายพรางนะคะเขาเป็นช่างซ่อมจักรยานยนต์เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาก็ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ตามปกติอยู่ๆคู่กรณีค่ะก็คือนายชายเนี่ยตะโกนถามเขาว่ามองหน้าทำไมแล้วก็ท้าทายเขาแล้วก็เดินออกไปหาก่อนที่ตัวเองเนี่ยจะโดนต่อยทันทีค่ะตัวเขาเองก็เลยต้องสวนหมัดคืนเพื่อเป็นการป้องกันตัวหลังจากมีเพื่อนบ้านเข้ามาห้ามก็พบว่าโอ้โหเขาก็บาดเจ็บต้องเย็บไปถึงสิบเข็มเลยนะคะสาเหตุคาดว่ามาจากการที่ซ่อมรถเสียงดังแล้วก็มีกลิ่นเหม็นอาจจะเป็นปัญหาที่สะสมกันมานานค่ะ
แบบว่าชอบแบบว่าหาเรื่องเขาไปทั่วเราชอบมองหน้าคนนู้นทีแล้วก็จะแจ้งความทีนี้ วันนี้ผมนั่งทำงานอยู่หน้าหน้าบ้านเขาก็มองหน้าผมแล้วทีนี้เขาก็เรียกผมออกไปเคลียร์ว่ามีปัญหาอะไรอย่างงี้เขาก็ต่อยผมใส่ใส่ต่อยผมก่อนเลยผมก็หลบแล้วผมก็เลยป้องกันตัวครับเขาก็แจ้งเทศบาลบ่อยนะว่าร้านผมเสียงดังอะไรพวกนี้ ครับมีกลิ่นเหม็นบ้างอะไรพวกนี้
ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณโก๊ตกิรตินะครับทีมข่าวช่องวันลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับพบว่าร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยปิด เจ้าของร้านชื่อว่าคุณสมปองบอกว่าวันนี้นายสุริยาไม่ได้มาทำงานแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวร้านเนี่ยจะย้ายออกไปอยู่ที่อื่นจริงต้นปีหน้าและนายสุริยาก็จะย้ายตามไปด้วยครับ
ใช่ครับก็คือผมก็ตัดสินใจย้ายออกเลยเพราะว่าเขาแจ้งเทศบาลมาบ่อยมากจนแบบแต่ทางเทศบาลมาเขาก็ไม่มีอะไรนะครับเขาก็แค่ให้ให้เราแบบเออปรับปรับปรุงแก้ไขเพราะว่าเขาก็ เราไม่ได้ผิดอะไรครับเคยพูดเคยเจรจากันแล้วครับเขาก็ไม่ยอมคือเขาพยายามให้เราอยู่ไม่ได้พยายามทำให้เราแบบ
อืม
คือหมดความอดทนกับเขาอะไรประมาณนี้ครับคือของผมก็น่าจะประมาณต้นปีเลยครับ หมดสัญญาก็คือน่าจะออกเลย
อ๋อเพราะ
คุณโก๊ตกิรติพยายามจะไปขอข้อมูลเพิ่มเติมจากฝั่งของนายชายด้วยนะครับแต่เบื้องต้นเขายืนยันว่าไม่ขอให้สัมภาษณ์แล้วก็บอกว่าไม่ทราบเหมือนกันที่บอกว่าคู่กรณีจะย้ายออกจากพื้นที่ไปไม่มีอะไรจะพูดเพราะแจ้งความตำรวจไปแล้วส่วนตัวก็อดทนมานานแล้วเหมือนกัน
ค่ะ มีข้อมูลจากเพื่อนบ้านหลังอื่นๆด้วยนะคะว่าเขาเคยถูกนายชายคนนี้คุกคามด้วยการเอาข้าวสารมาสาดใส่หน้าบ้านหลังจากไม่พอใจเพราะว่ามีคุณยายวัย แปดสิบสอง ปีค่ะเขาเอาข้าวเนี่ยไปเทให้นกกินที่หน้าบ้านซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านของนายชายก่อนหน้านี้ก็มีเพื่อนบ้านย้ายออกไปหลังหนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าทนพฤติกรรมของนายชายไม่ไหวเหมือนกันส่วนตัวเนี่ยเพื่อนบ้านเชื่อว่าสาเหตุมาจากนายชายเขาเคยทำธุรกิจแต่ว่าตอนนี้มันขาดทุนอาจจะเครียด
อืม
ก็เลยมีพฤติกรรมแบบนี้
อืม
ใจเย็นๆนะค่อยๆคุยกันจริงๆเพื่อนบ้านถ้าดีต่อกันนี่มันดีกว่ามีกล้องวงจรปิดอีกนะช่วยกันเป็นหูเป็นตาได้
ใช่ครับ
ครับ
ถูกต้องครับอะ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ